YSS Honda ADV สามห้าศูนย์ รุ่น G-Top ที่ถูกพัฒนามาเพื่อรถสกูตเตอร์สายลุย สวัสดีครับ ผมป่านกลับมาอีกครั้งกับรายการช่างหารีวิว วันนี้เราจะพามาพบกับสินค้าใหม่ล่าสุดของทาง YSS นั่นก็คือโช้คอัพของ Honda ADV สามห้าศูนย์ รุ่น G-Top ที่ถูกพัฒนาและออกแบบเพื่อเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ของรถสกูตเตอร์สายลุยอย่างทาง Honda ADV สามห้าศูนย์ G-Top รุ่นนี้มาพร้อมระบบ High Flow สำหรับรถสกูตเตอร์โดยเฉพาะ ระบบ High Flow จะช่วยเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ แต่ความหนึบของโช้คก็ยังอยู่เหมือนเดิม โช้คอัพ YSS ADV สามห้าศูนย์ รุ่น G-Top ผลิตด้วยวิธีการอลูมิเนียม forging ซึ่งเป็นวิธีการขึ้นรูปด้วยแรงดันสูงทำให้ตัววัสดุที่ใช้ทำโช้คอัพไม่มีฟองอากาศอยู่ในโมเลกุล ซึ่งมันแตกต่างกับวิธีการขึ้นรูปแบบอื่นๆ โช้ค G-Top รุ่นนี้สามารถปรับได้ สี่ จุด จุดแรกก็คือ Spring Preload เป็นการปรับค่าความแข็งของสปริง จุดที่ สอง Compression เป็นการปรับค่าความหน่วงระหว่างโช้คอัพยุบตัว สาม ค่า Rebound เป็นการปรับค่าความหน่วงระหว่างโช้คอัพยืดตัวออก สี่ ปรับค่าความยาวของโช้คอัพโดยสามารถปรับเพิ่มขึ้นได้อีก ห้า มิลลิเมตร ความพิเศษของโช้คอัพรุ่น G-Top ก็คือการปรับค่า Compression ได้ถึง สามสิบ ระดับ โดยตรงจุดปรับจะมีอักษรย่อคือตัว S กับตัว H อยู่ ก็คือหมายความว่า Soft กับ Hard ทำให้คุณสามารถปรับได้ง่ายขึ้น ตำแหน่งน็อตสีแดงล่างสุดเป็นจุดปรับเพิ่มความยาวของโช้คอีก ห้า มิลลิเมตร โดยความยาวมาตรฐานของโช้คอัพรุ่น G-Top อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร เทียบเท่ากับโช้คเดิมของโรงงาน ทางบริษัทก็ให้สปริงทางเลือกมาเพิ่มอีกหนึ่งคู่ โดยสปริงจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าและมีค่า K ที่แข็งกว่า เพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุกที่เพิ่มขึ้น โช้ค YSS รุ่น G-Top รับประกันคุณภาพสินค้าเป็นระยะเวลา สอง ปี ปัจจุบันมีแค่สีดำเท่านั้น ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สิบ เดือน สำหรับใครที่สนใจสามารถเข้ามาดูสินค้าเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ Motofiix Thailand หรือจะเข้ามาดูสินค้าจริงที่ทางหน้าร้านก็ได้นะครับ ครั้งต่อไปจะมารีวิวอะไร ฝากติดตามช่อง Motofiix Thailand ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ รักมอเตอร์ไซค์ทัก Motofiix สำหรับวันนี้สวัสดีครับ